นี่พวกเธอได้เรื่องที่จะทำโครงงานกันรึยัง
ยังเลยอะ ขนาดเราหาในอินเทอร์เน็ต ยังคิดไม่ออกเลย
ใช่ใช่ เรื่องดีดีที่บ้านเกิด แล้วจังหวัดตากของเรามีอะไรดีดีบ้างน้า
งั้นเราไปหาข้อมูลกันดีกว่า
รู้แล้วล่ะว่าเราจะทำเรื่องอะไรกันดี
ประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงของจังหวัดตาก เป็นประเพณีที่นำหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ภูมิปัญญาชาวบ้าน และงานศิลปวัฒนธรรม มาหล่อหลอมรวมกันจนเกิดเป็นรูปแบบที่โดดเด่น ได้มีการปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งจะแตกต่างกับงานประเพณีลอยกระทงของจังหวัดอื่น เพราะส่วนประกอบของกระทงจะมีการนำกะลามะพร้าวมาใช้เป็นส่วนใหญ่ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือน 12 ประมาณเดือนพฤศจิกายน ชาวบ้านจึงได้ทดลองนำกะลาด้านที่ไม่มีรูมาทำเป็นกระทง โดยเอากะลามาขัดถูจนสะอาด ตกแต่งลวดลายสวยงาม ภายในกะลาใส่ด้ายดิบที่ฟั่นเป็นรูปตีนกา แล้วหล่อเทียนขี้ผึ้ง ซึ่งนำมาจากเทียนจำนำพรรษา ที่พระสงฆ์จุดเพื่อทำพิธีสวดมนต์ในโบสถ์วิหารตลอด3 เดือน หลังจากออกพรรษา ชาวบ้านจะนำเทียนขี้ผึ้งเหล่านั้นมาหล่อใส่ในกะลา ซึ่งถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสิริมงคลแก่ผู้นำไปลอย ก่อนที่จะปล่อยลงลอยในแม่น้ำปิง ประกอบกับแม่น้ำปิงที่ไหลผ่านจังหวัดตาก จะเกิดสันทรายใต้น้ำ ทำให้เกิดเป็นร่องน้ำที่สวยงามเป็นธรรมชาติ เมื่อนำกระทงกะลาลงลอย กระทงจะไหลไปตามร่องน้ำดังกล่าว ทำให้ดูเป็นสายอย่างต่อเนื่อง จนสุดสายตา ซึ่งไฟในกะลาจะส่องแสงระยิบระยับเต็มแม่น้ำทั้งสาย ดังนั้นการลอยกระทงสายเป็นประเพณีที่เป็นแบบเฉพาะของชาวตาก ปฏิบัติสืบทอดกันมาช้านาน ซึ่งแสดงถึงความสามัคคีและความเป็นมิตรไมตรีของชาวบ้านในชุมชนนั้นๆ
โรงเรียนตากสินราชานุสรณ์ จังหวัดตาก